ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้าง
เซียร์รังสิต
ซึ่งเราจะมางาน Pet Expo เอ้ย Exotic Pet เออ ก็คือเราจะมาดูแมงมุมกัน วันนี้อาจจะได้เจอกับคุณบูมจากทารันแก๊งนะครับ แล้วก็พี่ๆในวงการแมงมุมเนาะ ผมก็จะมาลองดูว่า เผื่อเจอตัวที่ถูกใจ ก็เดี๋ยวเราเข้าศูนย์การค้านะครับ แล้วก็งานน่าจะจัดอยู่ที่ชั้น บี นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเราลองลงไปดูกัน ก็มาถึงงานแล้วนะครับ สำหรับงาน Tarantula นะครับ ที่ เดอะฮับ เซียร์รังสิตเนาะ มันจะเป็นตึกที่อยู่ข้างๆเซียร์รังสิตนะครับ ก็นี่เลย เราก็จะสามารถมาดูพวกตู้โชว์ได้นะ มีอันนี้ฝ้ามันขึ้นแล้วนะ มันก็จะมีแมงมุมของพี่ๆเขานะครับ ที่เอามาโชว์นะ นะ มาดูแนวทางการแต่งตู้ได้นะครับ อืม นี่เลย อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ curly hair เนาะ นู่นอยู่ตรงนู้นแอบอยู่ ก็นี่เลย มาดูเป็นแนวทางได้นะครับ ในการแต่งเนาะ หรือว่าอยากจะมาเดินเล่นบ้านอยู่แถวๆนี้ก็แวะกันมาได้ นี่บึ้งดำ นอกจากนั้นพี่เขาก็มีขายนะครับ นี่เลย
อืมใช่แต่ดีนะที่บ้านบ้านผมก็คือ
มี curly hair ขายคือมีแทบจะทุกสายพันธุ์เลยนะ
รั้วบ้านกับรั้วบ้านอ่ะ
อืม
มันห่างกันมันไกลกันแล้วพวกฉีกยุงฉีกอะไรเขาไม่ให้เข้าอยู่แล้ว เออใช่ใช่ใช่ เข้าบ้านอย่างเงี้ย เออใช่ใช่ใช่
ถ้าบ้านอื่นฉีดอ่ะนั่นแหละ
ที่บ้าน
อันตราย
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมถ่าย ก็มีอันนี้ต้นไม้กิ่งไม้ คุณบูมไปแล้วเหรอครับ
ใช่บูมไปเมื่อวานสงสัยวันนี้ไปนวดเปล่าไปนวดหรือเปล่า
อ๋อ เห็น
สงสัยไปนวดวันนี้ไปนวดเมื่อวานมาหาวันนี้ไปนวด
นวดแผนปัจจุบันใช่ไหมครับ
นะเมื่อวานไม่ใช่บูมนะเมื่อวานมาชื่อจู
อ๋อจานจู
อาจารย์จูถามเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่บูมใช่ไหมเพราะว่ามาหาพี่ปีแล้วอ่ะรู้สึกว่าจะผอมกว่านี้นะ
เออ เออดูมันดูแบบ
เซนก็เหมือนกันเซนบอกพี่จำผม
นี่มี ซี ซี เอส ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีของไทยนะ คือใครที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงอ่ะบอกเลยว่า แต่งานมันถึงพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะวันนี้ผมมาวันที่ห้าแล้วนะพรุ่งนี้ก็วันที่หกแล้ว ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะ แต่ว่าถ้าใครที่แวะมางานเนี่ยก็บอกเลยว่าคุ้มๆเลย นี่มีตู้ใส่ด้วยนะ มีทั้งตู้มีทั้งตัวแมงมุมนะครับนี่ อันนี้ curly hair Mexican red long นี่มี versicolor มีเพิ่งลอกคราบด้วย
ให้ให้ตัวให้ตัวเมียอยู่
ก็ประมาณนี้สำหรับงานที่เดอะฮับเซียรังสิตนะครับ นี่เลยพี่ๆใจดีมากบอกเลย
คือถ้าเอาขึ้นหาขึ้นห้าเนี่ย
ดูดูดู
ก็หาให้เขาเจอละ
อันนี้เพศเมียนะ มีบอกด้วยนะว่านี่เพศเมีย สี่พันสอง อันนี้ กินบัตเทิลบู ไปไหนละ นี่อยู่นี่ สามพันกว่านะครับ แล้วก็นี้เฟมนี ใช่ไหมอ่า เฟมนี อันนี้เป็น Brazilian blue ซาซิไมนั่นเอง แต่ว่าไม่เห็นตัวแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน ก็ประมาณนี้สำหรับงานที่ The Hub เซียรังสิตนะครับ นี่เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ วันนี้ก็พามาเที่ยวชมประมาณนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย